สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา จับหวยรัฐบาลกันนะคะ นะเดี๋ยวจับให้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยวล็อกหน้าล็อกหลังไว้นะคะอย่าให้มันหนีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่เรามีตรงนี้เพราะว่าเรา จับล็อกมันนะคะ แต่ตัวหนึ่งนะคะอาจจะหนีเราไปเนี่ย หกหนึ่งให้เอาเป็น <coughs> ไม่น่าจะมาตัวเดิมนะคะ ถ้ามาก็ถือว่า พลาดนะคะ เนี่ยตัวนี้กลายเป็นห้าหนึ่งเพราะว่า หกหนึ่งไปแล้วนะคะ งวดที่แล้วไปแล้วมันจะหนีไปตัวนี้นะคะ เป็นห้าหนึ่งลงมาแต้มเดียวนะคะ ตามสูตรได้หกแต่ว่าหนีไปแต้มหนึ่งนะคะ ถ้าไม่หนีมาแต้มหนึ่งมันก็จะกลับหัวหนีเป็นเก้าหนึ่งทันทีนะคะ นะคะตัวนี้ เลขมันจะหนีไปประมาณนี้แหละเลขจะอยู่ในนี้นะคะ นะถ้าหนึ่งตัวนี้กลายเป็นเจ็ดมันก็จะแปลเป็นเก้าเจ็ดทันทีนะคะ นี่แหละนะคะ เก้าเจ็ดทันทีเพราะฉะนั้นเก้าเจ็ดจะมาได้คู่นี้ ถ้าคู่นี้มาพร้อมกัน มันจะไม่มาเจ็ดหกนะคะ มันจะกลับหัวกลายเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดทันทีนะคะ เจ็ดเก้าได้มาอย่างไงมันแปลขึ้นมานี่นะคะแปลจากหกหนึ่งกลับหัวเป็นเก้าหนึ่งนะคะ ถ้าเราเล่นตัวนี้มันจะกลับเป็นเก้าเจ็ดทันทีเลย เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณกันเอานะคะ เลขที่จะหนีเราประมาณนี้ เรามาดูหลังหวยออกดีกว่านะคะ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะหนีเราประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่หนีมันก็ลดมาหนึ่งแต้มก็จะได้ห้าหนึ่งทันทีนะคะ เราว่านะถ้าเจ็ดไม่มามันจะมาเป็นหนึ่งนะคะ นะ ถ้าเจ็ดไม่มามันจะหนีมาเป็นหนึ่งให้คิดเอานะคะเพราะฉะนั้นเราก็คือ ยังบั่นๆนะคะจากสามเจ็ดก็กลายเป็นสามหนึ่งทันทีนะคะ นะ เนี่ยค่ะตัวแปรของเขานะคะ เลขที่จะหนีถ้าไม่หนีก็ตรงนี้แหละนะคะ โซนนี้โซน วี เอส เนี่ยค่ะถ้าไม่หนีก็โซนนี้แหละนะคะ คู่กันค่ะ เนี่ยค่ะจับคู่กันนะคะ ถ้าไม่หนีก็อยู่โซนนี้นะคะโซน โซนสูตรนะคะโซนสูตร นะถ้าหนีไปเราก็ จับไปให้เนี่ยแปลมันแปลเลขไปนะคะ มันก็แปลเอาจากตัวสูตรนี่แหละเราไม่เอาไปไหนไกลนะคะ นะงวดที่หนึ่งวันนี้วันที่หนึ่งนะคะ ต้นเดือนธันวานะคะแป๊บเดียวจะปีใหม่แล้วตัวนี้ก็ ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ไม่รู้จะแยกขากันมาหรือเปล่า ถ้าไม่แยกขากันมานะก็จะได้เจาะนี่แหละมีแค่หกตัวนะคะ หกตัวก็จับใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถ้ามันหนีเราก็จะเป็น สามเก้าทันทีตัวนี้ หนีกลายเป็นเก้านะส่วนมากจะหนีค่ะ เลขพวกนี้ ส่วนมากจะหนีนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสอง ตัวแปรเจ็ดสองก็สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะตัวแปรเจ็ดสองก็อยู่หนึ่งสองสองหนึ่ง นะคะ ทีนี้เราวิเคราะห์ให้ดูนะคะว่ามันจะหนีมาประมาณนี้เลขมันไม่ไปไกลนะคะ ถ้ามันไม่หนีก็ตามสูตรนี้แหละ วี เอส กันเอานะคะตามสูตรนะคะ เนี่ยตามสูตรเราก็จับเจาะไว้ให้แล้วก็ ก็ วี เอส กันเอาก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์นี่แหละนะคะ เราก็ต้องกันมันหนีเพราะว่าเลขพวกนี้มันหนีเราได้ ส่วนมากจะหนีนะคะไหนหนีไปแต้มหนึ่งมั่งนะกลับหัวหนีมั่งนะคะ เลขก็อยู่ประมาณนี้นะคะ หวยรัฐบาลนะคะ ถ้าเจ็ดไม่มามันจะมาหนึ่งเพราะฉะนั้นเราขอฟันที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ ฟันเจ็ดรองหนึ่งนะคะ ฟันเจ็ดรองหนึ่งนะคะ แต่เจ็ดมาบ่อยแล้วนะคะอาจจะไปหนึ่งนะ แต่ขอฟันเจ็ดนะคะ มันเด่นที่เจ็ดนะคะ ฟันที่เจ็ดรองหนึ่งค่ะนะก็ประมาณนี้นะคะเลข รัฐบาลที่จะหนีเราไปนะคะ นะ กับหัวหนีนะคะ อาจจะกลับหัวหนีหกศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์นะคะตัวนี้ นะคะ ตัวนี้คือวัดดวงกันเอานะคะ ก็หกศูนย์ก็ตามสูตรเลยนะคะ นะตามสูตรเลย ถ้าไม่ตามสูตรก็เก้าศูนย์แค่นั้นเองนะคะ เลขกลับหัวหนีเรานี่ตัวนี้ก็ตามสูตรเลยนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ นี่เลยค่ะมาช่วงนี้เลยเจ็ดศูนย์นะคะ ก็เด่นนะคะ เจ็ดศูนย์เด่นนะคะ มาสามตัวเลยถ้ามาสามตัวก็ เจ็ดศูนย์ สามเนี่ยจับใส่ เจ็ดศูนย์สองประมาณนี้นะคะ สามตัวนะคะ นะมันมีสามชุดสามสามสูตรนะคะเพราะฉะนั้น สูตรไหนมันจะวินกันแค่นั้นเองนะคะ เรามานั่งวิเคราะห์ให้ดูว่าเลขมันน่าจะมาประมาณนี้นะคะ อันนี้เลข วี เอส นะคะเลขปกติของสูตรเรานะคะที่ให้ให้กันไปก็ตัวนี้นะคะ งวดที่แล้วมาแค่หนึ่งนะงวดที่แล้วใช่ไหมคะ นะมาหนึ่งนะคะไม่มา หนีไปแต้มหนึ่งมั้งคะงวดที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเลข รัฐบาลงวดนี้ก็ตามสูตรก็นี่แหละนะคะ นะตามสูตรก็ วี เอส กันเอาสูตรเด่นๆของเรา ตัวนี้ก็จับใส่กันเอามีแค่นี้นะคะนะ ขอฟันเจ็ดรองหนึ่งนะคะเม็ดเดียวก็ เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะคะ จะว่าเม็ดเดียวก็ไม่ได้นะคะสองใจ แต่เราขอฟันที่เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์ นะคะ กันไว้ก็เจ็ดหนึ่งนะคะ พอเราฟันเจ็ดก็มีคู่นี้แหละนะคะฟันเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เนี่ยก็เจ็ดสามเจ็ดสองนะใครจะเอาถ้าเล่นเจ็ดสองนะกันเจ็ดเอ่อสองหนึ่งไว้ด้วยนะคะ นะ ถ้ามันออก เจ็ดสอง โอเคแต่ถ้ามันไม่ออกมันจะมาสองหนึ่งทันที เลขหนีมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะวันนี้นะ วันนี้ก็ วันต้นเดือนอากาศหนาวเย็นนะคะสบายนะคะ เลขกลับหัว ถ้าเราคิดว่าจะวัดดวงนะคะเราคิดว่าเราวัดดวงที่ ตัวนี้กลับหัวหนีเนี่ย เพราะเลขมันชอบหนีเราเนี่ย ใครจะวัดดวงเนี่ยเนี่ยสี่ชุดเนี่ยวัดดวงได้นะนะคะ นะ สี่ชุดแล้วก็จับสองชุดนี้ด้วยนะคะ กันวะนะคะกันนี้ นะคะ นี่ การวัดดวงเราต้องทำใจนะคะทำใจ ทำใจนะคะ ทำใจคือว่าเออถ้าดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็ ชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าเอาเงิน ร้อนมาเล่นนะคะ นะก็หอมปากหอมคอจับลอตเตอรี่กันไปนะคะจับไปแล้วเจ็ดนะคะ นะ จับเจ็ดนะคะจับเจ็ด อาจจะมาเจ็ดเก้านะคะงวดนี้เจ็ดเก้าค่ะนะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะชอบนะคะ ถ้าไม่ลงมาเจ็ดศูนย์หนีเรานะคะ ถ้าไม่หนีลงต่ำก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะหนีลงต่ำนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งลงต่ำนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งลงต่ำก็อยู่ประมาณนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอให้ได้แล้วกันนะคะวันนี้ นะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะหลัง บ่ายโมงบ่ายสี่โมงนะคะเรามาลุ้นกันนะคะ ฟันเจ็ดรองหนึ่งนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะบ๊ายบาย